เมฆวินัยไกรบุตร เมินดราม่าคนมอง นอนติดเตียง สร้างกระแสเพื่อขายคอลลาเจน ลั่น ใครมาทำแบบนี้ ไม่คุ้มค่าเลย ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจ ติดตามมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับเรื่องราวของพระเอกดัง เมฆวินัยไกรบุตร ที่ป่วยเป็นตุ่มน้ำพอง ผุพองทางร่างกาย ซึ่งรักษามาแล้วเกือบทุกวิธี แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นมากมาย ทำเอาหลายคนมอบกำลังใจให้ และขอให้เขาหายป่วยไวๆ ล่าสุดเมฆวินัยได้ตอบปมดราม่า สร้างกระแสขายคอลลาเจนว่า ใครจะคิดยังไงผมไม่ว่าเลย ลำพังวันๆเอาตัวรอด หาค่าเทอมลูก หาค่ายา ค่าเป็นอยู่ ลำบากพออยู่แล้ว ไม่มีใครจะมาทำตัวเองให้เป็นศพและมาสร้างกระแส ไม่มีหรอก ใครคิดได้เก่งมาก ฉลาดมาก ตนจะไม่ทำตัวเองเป็นศพ นอนติดเตียงเพื่อสร้างกระแส ไม่คุ้มค่าเลย และบอกว่า อย่าสงสารตนเลย วันนี้ขอแค่อุดหนุนสินค้าพอ ส่วนเรื่องโรคที่เป็นอยู่ ตนเชื่อว่าจะหายดี ขอบคุณทุกกำลังใจ จากคนที่ส่งมาหา ตนมีความหวังว่าผมจะหายครับ เรื่องที่หลายคนสงสารผม อย่าสงสารเลย มาอุดหนุนสินค้าผมดีกว่า ให้ช่วยผมทางนี้ดีกว่า ผมไม่ได้เปิดรับบริจาคใดๆ ซึ่งบางคนซื้อคอลลาเจน หนึ่งหมื่น บาท แต่โอนมาให้ ห้าหมื่น บาทก็มี ซื้อ หนึ่งพัน โอนมา สามพัน ก็มี แล้วเขาก็หายไป เขาช่วยแบบนี้ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆ ช่วยซื้อสินค้าผมดีกว่า ส่วนเรื่องโรคนี้ ถามว่าผมคิดว่าตัวเองจะหายไหม บอกตรงๆ ผมเชื่อว่าผมจะหายดี และขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนจริงๆ ที่ส่งมาหาผม ผมมีความหวังว่าจะหาย